เก๋ไก๋กลับมาถ่ายคลิปกับสไปซ์หลังเปิดใจเลิกลา ตอบคนถามรีเทิร์นไหม กลับมาถ่ายคลิปด้วยกันหลังประกาศเลิกรา ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 64 เก๋ไก๋สไลเดอร์หรือณัฐิชานามวงศ์ยูทูบเบอร์สาวสุดฮอต โพสต์สตอรี่ใน IG ส่วนตัวขณะไปถ่ายคลิปกับสไปร์สไปเดอร์ SPD อดีตแฟนหนุ่ม โดยเก๋ไก๋เผยคลิปขณะไปนั่งที่เก้าอี้ ซึ่งสไปร์นั่งเปิดใจตำนานความรักในคลิป เก็บรูปคู่ไว้ในความทรงจำ 7 ปี SPD พร้อมทั้งบอกว่า SPD นั่งตรงนี้แถลงเหรอ เดี๋ยวจะเจอเก๋ไก๋สไลเดอร์ เกทับ ก่อนจะเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักอยู่กับสไปร์โดยเก๋ไก๋ถามว่าจะถ่ายคลิปด้วยกันไหม มันบอกว่าปวดหัว มาถ่ายด้วยกันสิเพื่อน พร้อมทั้งเดินไปหาสไปร์ว่าทำไมมานั่งตรงนี้ สไปร์ก็บอกว่าเพื่อนรอเพื่อนถ่ายคลิป เก๋ไก๋ยังถามสไปร์พร้อมชี้ไปที่หน้าตัวเองว่า เพื่อนทำไมเรามีสิว สไปร์ก็ชี้ให้ดูว่าเราก็มีเหมือนกัน ขณะที่โลกโซเชียลมีการแชร์คลิปไลฟ์สดของเก๋ไก๋เมื่อไม่กี่วัน บางช่วงบางตอนมีคนถามเรื่องการรีเทิร์นกับสไปร์เก๋ไก๋ได้อ่านคำถามว่ามีหวังกลับมาคบกันไหมคะ เก๋ไก๋บอกว่า โอ๊ยตอบไม่ได้เลยว่ะ พร้อมทั้งหัวเราะก่อนตอบว่า นี่แหละถ้าแยกกันทำก็ไม่มีหวัง แต่ถ้าสไปร์เอาเก๋เบอรี่ครีมของเก๋ไก๋เอาไปแจกได้ด้วย แล้วใช้ให้คนดูด้วยนะ ก็ไม่รู้ก็ไม่มีอะไรแน่นอน